สวัสดีค่ะ อยู่กับป้าพาตลอนนะคะ EP นี้นะคะ เราจะพาตลอนไปทั่วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ใครๆต่างเข้ามาแล้วก็บอกว่าเนื้อที่เรามีมากกว่า 8,000 ไร่ใช่ไหมคะ เราดูแลความสวยงามของต้นไม้
เกาะอกไม่ได้
และสิ่งต่างๆยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้แหละป้าจะพาไปดูนะคะว่าพี่ๆเนี่ยเขาดูแลต้นไม้ยังไง
ไม่ได้
ดูแลสวนยังไงทำความสะอาดมหาวิทยาลัยกันยังไงนะคะ วันนี้แหละทุกคนจะได้รู้ความลับนะคะ ว่าทำไมวิทยาเขตของเราถึงสวยงามและมีพื้นที่สีเขียวเป็น 8,000 ไร่ขนาดนี้ได้ยังไงนะคะตามไปดูเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราไม่ได้ดูขนาดนั้น
ตอนนี้นะคะปางก็มาอยู่กับน้องอิดนะคะ เป็นผู้ดูแลส่วนหนึ่งในวิทยาเขตกำแพงแสนของเราให้สวยงามให้น้องอิดเล่าให้ฟังก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ อิสริยาพรเมืองแพนนะคะ เป็นนักวิชาการเกษตรค่ะ สังกัดอยู่กองบริการกลาง งานยานพาหนะและภูมิทัศน์ กลุ่มภารกิจภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมค่ะ แต่ว่าส่วนที่อิดดูแลอยู่เนี่ยเป็นกลุ่มผู้ปฏิบัติงานด้านความสะอาดและสิ่งแวดล้อม
อืม
ภารกิจหลักๆของเราก็จะเป็นด้านการดูแลตัดแต่งต้นไม้ใหญ่ในแนวถนน
อืม
และพื้นที่ส่วนกลางที่มีผู้ใช้บริการ
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างมากอะไรเงี้ยค่ะ
เช่นอะไรมั่งเช่นอะไรมั่ง
อย่างเช่นตามแนวถนนสายหลักของเราเงี้ยค่ะตั้งแต่หน้าประตูเข้ามาจนถึงสระพระพิรุณแล้วก็มีถนนสายรองสายย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นถนน
ค่ะ เออ โอ้โห
ที่มีต้นไม้ใหญ่เนี่ยส่วนมากเราก็จะเข้าดูแลให้ค่ะ
อ๋อ นี่นะคะตอนนี้ก็มีพี่ๆเขากำลังตัดแต่งต้นไม้ใหญ่อยู่เลยโอ้โหต้องมีรถกระชงกระเช้ามากันเลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะเล่นใหญ่นิดนึง
เล่นใหญ่นิดนึงนะโอ้โหแต่ว่าวันนี้บรรยากาศดีมากพี่ๆก็น่าจะทำงานแบบมีความสุขมีการเปิดเพลงกล่อมเกลาจิตใจด้วย
<laughs> ค่ะ แต่ว่า
<laughs> ทีนี้น้องอิดหลังจากดูแลต้นไม้ใหญ่แล้วอะความยากของต้นไม้ใหญ่คืออะไรบ้าง อย่างแรกที่เห็นต้องเนี่ยกระเช้ามาเลยใช่ไหม
ความยากของต้นไม้ใหญ่
ความยากในการดูแลของมันเป็นยังไงบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องของความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน
อืม อืม
ในพื้นที่สูงและ
ค่ะ
ปัจจัยแวดล้อมที่เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างเช่นสภาพอากาศ
อืม
ลมฝนอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราวางแผน่การปฏิบัติงานปุ๊บบางครั้งมันอาจจะ
ใช
กระทบและทำให้เราคลาดเคลื่อนได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ บางทีเนอะแบบว่าลมแรงๆมอเราก็คือเป็นเจ้าแม่ลมแรงก็คือกิ่งไม้หักโค่นก็ต้องเรียกน้องอิดมาเนี่ยแหละมาดูแลให้เรา
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
หลังจากนั้นหลังจากต้นไม้ใหญ่แล้วอะค่ะมีอะไรอีก
ก็กลุ่มของเราจะดูแลเรื่องเก็บขยะภายในวิทยาเขตของเราค่ะก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ประจำรถบรรทุกขยะเนี่ยค่ะวนเก็บขยะ
เออ
เป็นรอบประจำวันนะคะเราก็จะเข้าแต่ว่ามันจะมีบางจุดที่เข้าไปประจำทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็จะเพื่อให้วิทยาเขตของเราสะอาดน่าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม สวยงามเพิ่มขึ้นนะคะตอนนี้เห็นว่ามีโครงการแยกขยะด้วยใช่ไหม
ค่ะ ก็อยู่ในช่วง ริเริ่ม
ค่ะ
มีการทำมาก่อนหน้านี้แต่ว่ายังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ก็ตอนนี้มีคณะสิ่งแวดล้อมเข้ามาอยู่ที่วิทยาเขตของเราก็น่าจะ ขอคำปรึกษาจากคณะแล้วก็อาจจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้พัฒนาด้าน
อืม อืมอืม
UI Green มากขึ้นด้วยค่ะ
เออ ตอนนี้มาทำอะไรกันคะน้องอิด
ตอนนี้เรา
พี่ๆเออ
จะมาดูพี่ๆจัดเก็บขยะประจำวันกันนะคะ
เออตอนนี้เราเก็บกันทั้งหมดกี่วันเลย
นี้ ถ้าปกติที่เราเก็บเนี่ยเราจะเก็บทุกวันเลย
อืม
รถขยะเนี่ยจะเก็บทุกวันไม่มีวันหยุดเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะสลับคนบ้างในวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าพี่ๆเขาจะได้มีวันหยุดได้พักวันหนึ่งค่ะ
อ๋ออ๋อ โอเค อืม เออโอเคโอ้โหนี่ต้องทำงานทั้งหมด6 วันเลยนะใช่ไหมโอ้แล้วก็เวียนเวรกันหยุดนะคะก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครที่ทิ้งขยะนะคะก็ขอให้รักษาความสะอาดเพื่อความสะดวกในการเก็บของพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ
ค่ะ
หวังว่าทุกคนน่ะก็จะดูแลต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นทุกส่วนเลยในมอที่เราสามารถดูแลได้ด้วยแล้วก็เรื่องขยะเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเองเลยเพราะว่าเราเป็นคนเอาไปทิ้งเองนะคะถ้าเกิดแยกขยะได้ก็ช่วยกันแยกขยะนะคะเพื่อที่จะบอกว่ามอเราจะได้สะอาดมากขึ้นด้วยเนอะน้องอิดทีนี้ให้น้องอิดฝากไว้ก่อนที่เราจะจากกันไปอยากให้ทุกคนช่วยดูแลมหาวิทยาลัยของเราให้เป็นกำลังใจให้น้องอิดด้วยให้น้องอิดฝากอะไรสักเล็กน้อยก่อนก่อนที่เราจะจากไป
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะ ขออนุญาตฝากเรื่องขยะแล้วกันนะคะขยะเนี่ยมันเกิดจาก
เรา
มือของคนทุกคนที่เรากินที่เราใช้ชีวิตในประจำวัน
ใช่ อืม
ถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากมือเราเริ่มคัดแยกที่ตัวเราก็จะทำให้การดำเนินการในขั้นต่อๆไปมันง่ายมากขึ้น
อืม ง่ายขึ้นอืม
ค่ะขอความร่วมมือทุกๆคนช่วยกันคัดแยกขยะแล้วก็ทิ้งขยะให้เป็นสัดส่วนค่ะเพื่อวิทยาเขตของเราค่ะ
ค่ะเออ ค่ะยังไงก็ช่วยๆกันทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอิดด้วยแล้วก็ขอบคุณทั้งทีมงานน้องอิดแล้วก็ทีมงานยังมีทีมงานพี่ปายอีกเนอะที่จะดูแลในส่วนต่างๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางกองบริการกลางมากที่ทำให้วิทยาเขตของเราสวยงามเสมอเลยนะคะตลอดไปไม่ว่าจะเป็นปลูกต้นไม้ก็มีปลูกดอกไม้ก็มานะคะรวมถึงตัดแต่งดอกไม้ด้วยก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันเนอะเพราะว่าเรามีพื้นที่เยอะมาก 8,000 ไร่นะคะฝากไว้ให้ทุกคนนะคะดูแลวิทยาเขตของเราด้วยกันนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะน้องอิดบ๊ายบายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ